ขายแบบไม่ยัดเยียด และยังยอดขายปังอีกด้วย นี่คือ 5 วิธีที่ขายแบบไม่ขาย ที่ผมให้น้องทีม Uncloud ใช้จริงทุกวัน สวัสดีครับ
เอามอคค่าแฟปเป้ที่หนึ่งค่ะ
ขอข้าวเฟเป้ที่หนึ่งนะครับได้เลยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
กลับบ้านนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวจ่ายเงินสดนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวรีบทำให้เลยนะ
Uncloud สตรอเบอรี่เค้กชิ้นหนึ่งค่ะ
อ๋อครับ
Uncloud coconut มัทฉะแก้วหนึ่งค่ะ
อ๋อ coconut มัทฉะนะครับรบกวนลูกค้าเข้าคิวด้านนี้นะครับพอดีมีติดลูกค้าอีกท่านหนึ่งอยู่นะครับ
เอาสตรอเบอรี่กล้วยสมูทตี้ค่ะ เรนเดียร์นูเทลล่าเค้ก
สองรายการ 370 บาท เรามีโปรโมชั่นนะครับ 400 บาท รับฟรีพวงกุญแจคริสต์มาส สนใจไหมครับ เพิ่มอีกร้อยเดียวครับ เอาเลยเนาะ
โอเคค่ะ
ก็จะเป็น 470 บาท แล้วก็ได้พวงกุญแจด้วยเลยนะครับ นี่ครับพวงกุญแจน่ารักน่ารักแบบนี้สำหรับคริสต์มาสเลยนะครับ
โอ้น่ารักมากเลยค่ะ เอาสปาเกตตี้ต้มยำกุ้งค่ะ
สปาเกตตี้ต้มยำกุ้งนะครับ ได้ครับ
อืม
แนะนำเป็นสลัดทานคู่ไหมครับลูกค้าซีซ่าสลัดขายดีมากเลยนะ
ซีซ่าสลัดก็ได้ค่ะ
ได้เลยครับ สวัสดีครับ ลูกค้าตอนนี้มีครัวซองโบเนี่ยขายดีมากเลยนะครับ เป็นไส้ครีมครับ ลูกค้ารับเลยไหมครับ
โอเคค่ะ
อุ่นร้อนทำนี้เลยเนาะ
ค่ะ
โอเคครับเพราะทุกการขายคือการออกแบบครับ เราไม่ได้ขายแบบยัดเยียด แต่เราต้องออกแบบจังหวะการพูดให้ดีครับ นี่แหละศิลปะการขายแบบมือโปร ขายยังไงให้ลูกค้าอยากกลับมาร้านคุณครับ。